โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ 23 ถ้า x ยกกำลัง7บวก x ยกกำลัง6บวก x ยกกำลัง5บวก x ยกกำลัง4บวก x ยกกำลัง3บวก x ยกกำลัง2บวก x บวก1เท่ากับ x ยกกำลัง a บวก1คูณกับ x ยกกำลัง b บวก1คูณกับ x ยกกำลัง c บวก1แล้ว a คูณ b คูณ c เท่ากับเท่าใด แนวคิดหนึ่งในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ ลำดับแรก พหุนามที่เขาให้มาเราแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ เสร็จแล้ว จะเห็นว่าวงเล็บหน้าจะมี x ยกกำลัง4เนี่ยเป็นตัวร่วมเราดึงออกมา ในวงเล็บก็จะเหลือเป็น x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x บวก1นะคะ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บหลัง จากตรงนี้สังเกตว่า วงเล็บเนี่ยเป็นตัวร่วมนะคะ เราดึงออกมาวงเล็บแรก ตัวแรกนะคะ เราดึงวงเล็บนี้ออกมานะคะ ก็จะเหลือเฉพาะ x ยกกำลัง4อันนี้ดึงออกมาก็จะเหลือคูณอยู่กับ1ก็เหลือ1นะคะ ต่อไป ในวงเล็บข้างหน้าเนี่ยนะคะ เราแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือเป็น x ยกกำลัง3บวกกับ x ยกกำลัง2บวกด้วยวงเล็บ x บวก1นะคะ และจะเห็นว่าวงเล็บข้างหน้าเนี่ยก็จะมี x ยกกำลัง2เป็นตัวร่วมนะคะ เราก็ดึง x ยกกำลัง2ออกมาก็ข้างในเนี่ยก็จะเหลือเป็นพจน์แรกก็จะเหลือเป็น x นะคะพจน์ที่2ก็1ก็เป็น x บวก1จากตรงนี้สังเกตว่า x บวก1ก็จะเป็นตัวร่วมนะคะแล้วก็ดึง x บวก1ออกมานะคะ ดึง x บวก1ออกมาพจน์แรกก็จะเหลือเป็น x ยกกำลัง2พจน์ที่2ก็คือเหลือ1ก็จะได้เป็น x บวก1คูณด้วย x กำลัง2บวก1แล้วก็คูณด้วย x กำลัง4บวก1นะคะจะเห็นว่า จากตรงนี้พหุนามตรงนี้จะอยู่ในรูป เดียวกับที่โจทย์กำหนดให้มาแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะได้ว่า a เนี่ย จะได้ a เนี่ยเท่ากับ1 b เท่ากับ ตัวนี้นะคะ b เท่ากับ2แล้วก็ c เนี่ย c เท่ากับ4โจทย์ให้เราหา a คูณ b คูณ c นะคะก็จะได้เป็น1คูณ2คูณ4นะคะก็เท่ากับ8เพราะฉะนั้น8คือคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ค่ะ